โอ้โหพี่น้องเช้านี้ อากาศโอ้โหเย็นสบายมาก นะ ที่อื่นไม่รู้เท่าไหร่ที่นี่ยี่สิบสององศาก็ถือว่า เย็นสำหรับสัตหีบแล้วนะ เนี่ย ท้องฟ้าโปร่ง ลมพัดในน้ำเนี่ยนะคลื่นน้ำมีแบบนี้เลย ก็อย่าลืมฮะดูแลสุขภาพกันด้วยน้าเล็กก็ ตอนนี้ติดหวัดฮะ เจ็บคอเป็นหวัดไอ สวัสดีครับเช้าเช้ากับน้าเล็กฮะบรรยากาศสบายสบาย วันนี้พามาสัมผัสลมหนาวจริงๆฮะนี่ลม ใส่เสื้อผ้าบางๆเนี่ย ปะทะผิวกายเนี่ยโอ้โห หนาวจะเยือกเลยนะ เนี่ยขนาดใส่ผ้าพันคอนะแต่เสื้อยังบางเกงยังบางอยู่ เกงขาสั้นด้วย เนี่ยน้าเล็กตื่นมาประมาณสัก จะเจ็ดโมงแล้วเนี่ย นะ ท้องฟ้าสวยงาม ดูคลื่นลมพัดในน้ำฮะนะเป็นคลื่นมาเรื่อยๆเลย ท้องฟ้าโปร่งฮะนะ ที่นี่เรามีภูเขาบังภูเขาล้อมรอบบางทีมันก็ ช่วยลดเรื่องของ แรงของลมหนาวได้เหมือนกันนะ แล้วก็มีป่าไม้เยอะด้วยนะก็เป็นเรื่องที่ดี นี่ นู่นนะดอกไม้สวยๆเดี๋ยวพาไปดู อ่ะเนี่ยแล้วก็พาเดินมา ชมดอก นะเป็นดอก ตะแบกฮะอันนี้สีม่วงจริงๆเลยตะแบกนี่ สวยงามเลย ฟังเสียงนกในธรรมชาติฮะร้อง ความสวยงามในธรรมชาติของที่นี่ถือว่า อุดมสมบูรณ์จริงๆนะ ดอกตะแบกสวยงามมากๆ คือดอกตะแบกเนี่ยหลายคนอาจจะ สงสัยว่าทำไมมันบางที่ก็สีชมพูบางที่ก็ คือมันก็เพี้ยนไปได้ฮะเพราะว่า มัน อยู่รวมกันหลายๆสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสะเหลาอินทนินนะ ตะแบก มันก็ ทำให้เนี่ย บางทีมันสมข้ามสายพันธุ์กันบ้างหรืออะไรก็มั่วกันไปหมด หรือว่าเป็นในสภาพของดินของอะไรมันก็เป็นไปได้ นะ ดินฟ้าอากาศเนี่ย เนี่ยดอกสีม่วงสวยเลย ดูใกล้ๆเนี่ยนี่ แต่ในกล้องมันจะออกเป็นสีชมพูนะจริงแล้ว คือมันจะเป็นสีม่วงๆนะ นี่แหละ ธรรมชาติสวยงาม เนี่ย บรรยากาศยามเช้าเนี่ย มันก็มีฮะคน มาเลาะเก็บเห็ดกันนะตื่นแต่เช้ากันมาเลาะ เก็บเห็ด ที่นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆ จะเป็นหน้า หนาว ก็ยังมีเห็ดเก็บ ไม่ธรรมดาจริงฮะ ป่าตะเคียนเนี่ยถือว่า ร่มรื่นนะ ดินชุ่มชื้นนะสุดยอดนะ เนี่ยลานออกกำลังกาย มา มีเครื่องเล่นออกกำลังกายบริหารกันเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยที่นี้ มีหลากหลายใครอยากเล่นอะไรก็สบายสบาย น้าเล็กก็มาเตะตะกร้อกันอยู่ตรงนี้แหละ บรรยากาศยามเช้านะก็พามา จิบกาแฟ ชมบรรยากาศยามเช้าที่นี่ลมหนาวพัด แรงพอสมควรนะ อุณหภูมิที่นี่ยี่สิบสององศานะ ที่อื่นไม่รู้เป็นไงกันบ้าง นะมาชมดอกไม้สวยๆกัน นะฟังเสียงในธรรมชาติด้วย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ